การบรรยายหัวข้อสำคัญสำคัญนะคะหมอเองจะขอพูดถึงเรื่องของส่วนตัวสักเล็กน้อยหมอเองจบการศึกษาทางด้านการแพทย์แผนไทยนะคะหรือว่าแพทย์ทางเลือกสาขาเวชกรรมสาขาเภสัชกรรมและสาขาผดุงครรภ์ปัจจุบันก็เปิดคลินิกส่วนตัวรับรักษาโรคทั่วไปเป็นอาจารย์สอนแพทย์แผนไทยทั้งสามสาขานะคะให้ความรู้เรื่องธรรมชาติบำบัดให้ความรู้เรื่องสมุนไพรรักษาโรคและเป็นประธานบริษัทไบโอออกซี่หมอเองก็สนใจเรื่องธรรมชาติบำบัดมาประมาณสามสิบปีแล้วนะคะเริ่มต้นจากแรงบันดาลใจหลายๆอย่างโดยเฉพาะเรื่องของจะทำอย่างไรให้สุขภาพดีไม่มีโรคภัยไข้เจ็บและจะทำอย่างไรให้อายุยืนสิ่งนี้สำคัญ อายุยืนแล้วต้องไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่ใช่ว่าอายุยืนแล้วนอนอยู่บนเตียงนะคะสามสิบปีที่ผ่านมานะคะประสบการณ์หลายๆอย่างที่ทำให้ได้มาสนใจเรื่องของธรรมชาติบำบัดโดยเฉพาะเรื่องของเอนไซม์เพราะเอนไซม์คือธรรมชาติมนุษย์เราเกิดจากธรรมชาตินะคะในความเป็นธรรมชาติก็แฝงด้วยแห่งโครงสร้างสสารและเอนไซม์ที่ทำให้เกิดตัวตนของมนุษย์หลายๆคำถามนะคะที่หมอมีประสบการณ์มาประสบการณ์ของหมอเองที่ได้รับความรู้เรื่องของเอนไซม์แล้วก็สนใจเรื่องของเอนไซม์มานั้นหลายปีได้รับฟังจากผู้ที่สนใจเรื่องของเอนไซม์มาเยอะแยะเลยคำถามเหล่านั้นก็คือไม่ว่าจะเอนไซม์คืออะไรและหลายๆอย่างวันนี้หมอจะมาตอบให้ทั้งหมดเลยนะคะที่ได้ข้อมูลมาเพื่อถ่ายทอดให้กับผู้สนใจและก็ท่านสมาชิกของเราเพื่อนำไปอธิบายต่อให้กับผู้บริโภคของท่านนะคะห้าสิบสามคำถามเกี่ยวกับเอนไซม์คำถามยอดฮิตที่สุดนั่นก็คืออันดับหนึ่งเลยนะคะยอดฮิตที่สุดอันดับหนึ่งนั่นก็คือเอนไซม์คืออะไรเอนไซม์คืออะไรเอนไซม์ก็คือโมเลกุลของโปรตีนซึ่งใช้ในการสร้างพลังงานที่จำเป็นต่อทุกๆปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราโดยจะมีเอนไซม์ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ชนิดถูกค้นพบในร่างกายของมนุษย์เอนไซม์จะทำงานร่วมกับโคเอนไซม์เพื่อใช้ในการสร้างสารเคมีกว่า หนึ่งหมื่น ชนิดที่ช่วยในการมองเห็นได้ยินช่วยให้คุณได้รู้สึกได้เคลื่อนไหวได้ย่อยอาหารและก็การนึกคิดในทุกๆอวัยวะทุกๆเนื้อเยื่อและก็ทุกๆล้านล้านเซลล์ที่ร่างกายจะขึ้นอยู่กับเมตาบอลิกเอนไซม์และพลังงานที่เอนไซม์สร้างขึ้นดังนั้นเราจะไม่สามารถอธิบายคำว่าโภชนาการได้เลยว่าถ้าไม่กล่าวถึงบทบาทที่สำคัญของเอนไซม์นั้นและคุณสามารถให้คำนิยามคำว่าโภชนาการได้หรือไม่โภชนาการคือความสามารถของอะไร ก็คือความสามารถของร่างกายที่จะรับสารอาหาร สี่สิบห้า ชนิดให้เข้าสู่ร่างกายในปริมาณที่เหมาะสมได้ และย่อยสลายสารอาหารเหล่านั้นอีกทั้งการดูดซึมและการพาสารอาหารที่ดูดซึมเข้าไปในเซลล์ รวมถึงเมตาบอลิกเอนไซม์ของสารอาหารเหล่านั้น และกิจกรรมในการกำจัดสารพิษได้ด้วย สารอาหารทั้ง สี่สิบห้า ชนิดนั้นก็จะได้แก่ คาร์โบไฮเดรต ไขมัน โปรตีน น้ำ กรดอะมิโนอีก เก้า ชนิด วิตามินอีก สิบสาม ชนิด เกลือแร่อีก สิบเก้า ชนิด การกินอาหารเหล่านี้ในปริมาณที่เหมาะสมก็จะทำให้แน่ใจได้ว่าเราได้รับโภชนาการที่ดี เอนไซม์มีหน้าที่ในการย่อยสลายอาหาร ดูดซึม ขนส่ง และกำจัดของเสียที่เกิดจากการใช้สารอาหารเหล่านั้น ดังนั้นจึงเห็นได้ว่าเซลล์ทุกๆเซลล์ขึ้นอยู่กับการทำงานของเอนไซม์และพลังงานที่เอนไซม์สร้างขึ้น ท่านรู้หรือไม่ว่าพลังงานที่เอนไซม์สร้างขึ้นนั้นคืออะไร พลังงานที่เอนไซม์สร้างขึ้นนั้นก็คือพลังงานที่ก่อให้เกิดหรือเป็นจุดกำเนิดของปฏิกิริยาเคมีระหว่างเอนไซม์กับสารต่างๆในร่างกาย พลังงานที่สร้างขึ้นนี้ถูกดึงออกมาจากสารเคมีโดยเอนไซม์ ตัวอย่างเช่น นำเมล็ดถั่วดิบใส่ลงไปในหม้อน้ำเดือด นำเอามาปลูก ถั่วที่ผ่านการต้มสุกแล้วก็ไม่สามารถงอกออกมาเป็นต้นได้ นั่นหมายถึงพลังงานดังกล่าวถูกดึงออกหรือถูกทำให้สูญเสียไป เมื่อคุณศึกษาวิทยาศาสตร์ คุณก็สามารถรู้ได้ว่าสิ่งมีชีวิตที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้นที่สามารถสร้างเอนไซม์ขึ้นมาได้ โดยใช้พลังงานดังกล่าวนั้น เนื่องจากสารเคมีจะมีผลต่อการกระตุ้นการทำงานของปฏิกิริยาเคมีเท่านั้นซึ่งแตกต่างจากเอนไซม์ที่สามารถกระตุ้นการทำงานได้ทั้งปฏิกิริยาเคมีและปฏิกิริยาชีวภาพ ด้วยตัวกระตุ้นปฏิกิริยาทางเคมี จะไม่มีพลังงานเหล่านั้นเหลือจะไม่มีพลังงานเหล่านั้นเหมือนกัน เอนไซม์และพลังงานเหล่านี้ก็ไม่สามารถสังเคราะห์ขึ้นมาได้ พูดง่ายๆก็คือพลังงานนี้เปรียบเสมือนกับกระแสไฟฟ้าที่ช่วยให้หลอดไฟสว่างขึ้นนั่นเอง เอนไซม์มีกี่ชนิด เอนไซม์สามารถแบ่งออกได้เป็นสามกลุ่มหลักได้แก่ หนึ่ง เอนไซม์ที่มีหน้าที่ในการย่อยสลายอาหาร สอง เอนไซม์ที่มีหน้าที่เกี่ยวกับเมตาบอลิซึม สาม เอนไซม์ที่มีอยู่ในอาหาร เอนไซม์กลุ่มที่หนึ่งนี้นะคะจะถูกหลั่งออกมาจากต่อมน้ำลาย กระเพาะอาหาร ตับอ่อน และลำไส้เล็ก เอนไซม์เหล่านี้จะช่วยย่อยอาหารที่เรากินให้มีขนาดเล็กลง ดังนั้นสารอาหารทั้ง สี่สิบห้า ชนิดก็สามารถถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ เอนไซม์กลุ่มที่สองเป็นเอนไซม์ที่มีหน้าที่เหมือนกับตัวกระตุ้นปฏิกิริยาภายในเซลล์ ซึ่งจะทำหน้าที่เกี่ยวกับการสร้างพลังงาน เอนไซม์กลุ่มที่สามเป็นเอนไซม์ที่มีอยู่ในอาหาร แต่เมื่อเรานำอาหารไปปรุงสุกแล้ว จะทำให้สูญเสียสภาพธรรมชาติของเอนไซม์ไปนะคะ ทีนี้เอนไซม์มีอะไรบ้างล่ะ เอนไซม์มีอยู่หลายชนิดนะคะ แต่สามารถแบ่งกลุ่มหลักๆได้ดังต่อไปนี้ เอนไซม์ย่อยโปรตีน เอนไซม์ย่อยไขมัน และเอนไซม์ย่อยคาร์โบไฮเดรตหลักๆนะคะ เอนไซม์หลักที่พบในอาหารโดยเอนไซม์ย่อยโปรตีน เอนไซม์ย่อยแป้ง เอนไซม์ย่อยไขมัน และเอนไซม์ย่อยเซลลูโลสหรือว่าเขาเรียกว่าไฟเบอร์นะคะ เอนไซม์ที่มีอยู่ในอาหารสดและทำหน้าที่ช่วยในการย่อยสลายอาหาร ทดแทนการใช้เอนไซม์ที่ต้องสร้างขึ้นจากร่างกายเพียงอย่างเดียว ในอาหารสดจะมีเอนไซม์สี่ชนิดนี้อยู่เช่นกัน ซึ่งจะช่วยในการย่อยสลายโปรตีน ไขมันคาร์โบไฮเดรตและไฟเบอร์ที่มีอยู่ในอาหารได้ แล้วเอนไซม์ทำงานอย่างไรในร่างกายของเรา เมื่อเรากินอาหารสด เอนไซม์ในอาหารก็จะถูกกระตุ้นให้ทำงานได้โดยความร้อนและความชื้นภายในช่องปาก เมื่อได้รับการกระตุ้น เอนไซม์เหล่านี้จะทำการย่อยสลายอาหารให้มีขนาดเล็กลง พอที่จะดูดซึมเข้าสู่เซลล์ และผ่านเข้าสู่กระแสเลือดได้ ต่อจากนั้นก็จะมีเมตาบอลิกของเอนไซม์ คือเมตาบอลิกเอนไซม์นะคะ ในการใช้สารอาหารเหล่านี้เพื่อนำมาสร้างเป็นกล้ามเนื้อ เส้นประสาท ต่อมต่างๆ กระดูก เม็ดเลือด ปอด และอวัยวะอื่นๆ โดยที่เซลล์ในร่างกายจะมีความจำเพาะต่อกลุ่มของเอนไซม์ต่างกัน และเอนไซม์แต่ละชนิดก็จะทำหน้าที่แตกต่างออกไป อย่างเช่นว่าเอนไซม์ย่อยโปรตีนก็จะไม่ย่อยสลายไขมัน เอนไซม์ย่อยไขมันก็จะไม่ย่อยสลายแป้ง เอนไซม์จะทำปฏิกิริยาในการเปลี่ยนแปลงตัวเองหลังจากเกิดปฏิกิริยาแล้ว จากเหตุผลที่ว่าสารเคมีในร่างกายของเราจะเปลี่ยนไปเป็นสารอีกชนิดหนึ่งโดยการรวมตัวจากเอนไซม์ ดังนั้นถ้าไม่มีเอนไซม์ร่างกายก็ไม่สามารถทำงานได้ เคยได้ยินไหมคะว่าเอนไซม์จะถูกทำลายในสภาวะที่เป็นกรดของกระเพาะอาหาร เคยได้ยินไหมคะ จากข้อมูลที่ว่าโครงสร้างของเอนไซม์จะถูกทำลายในสภาวะความเป็นกรดของกระเพาะอาหารนั้นยังเป็นทฤษฎีที่ยึดถือกันในหมู่นักวิจัย อย่างไรก็ตาม ค้นพบใหม่เมื่อเร็วๆนี้ว่า เมื่อเอนไซม์เคลื่อนที่เข้าสู่กระเพาะอาหารจะถูกทำให้เสียสภาพการทำงานไปเท่านั้น เนื่องจากความเป็นกรดในกระเพาะอาหารสูง เมื่อเอนไซม์เคลื่อนที่มาถึงลำไส้เล็ก ซึ่งมีสภาวะเป็นด่าง เอนไซม์จะสามารถกลับสู่สภาวะที่ทำงานได้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อทำให้เกิดการย่อยสลายที่สมบูรณ์ แต่การกินอาหารที่ผ่านปรุงสุกแล้วร่างกายจะไม่ได้รับเอนไซม์เพิ่มจากอาหารนั้นเลย เนื่องจากเอนไซม์ถูกทำลายโดยความร้อนไปแล้ว ดังนั้นการย่อยสลายอาหารจึงขึ้นอยู่กับเพียง ว่าร่างกายสามารถสร้างเอนไซม์ขึ้นมาใช้ในการย่อยสลายอาหารได้เพียงพอหรือไม่ และการปรุงอาหารสุกทำให้เอนไซม์เสียสภาพธรรมชาติจริงหรือ ความร้อนที่อุณหภูมิมากกว่า สี่สิบแปด องศาเซลเซียส จะมีผลให้เอนไซม์สูญเสียคุณสมบัติตามธรรมชาติไปอย่างสมบูรณ์ เอนไซม์ไม่สามารถทนความร้อนนานๆได้ ซึ่งต่างจากวิตามินและเกลือแร่ เพียงความร้อนที่จะทำให้มือเรารู้สึกร้อน นั่นก็สามารถทำลายเอนไซม์ที่มีอยู่ในอาหารได้แล้ว